โอ้โห
โอ้โหไม่กล้าทักเลยกู เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน โควิดปะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อคือผมต้องการความช่วยเหลือครับแถวนี้มีหมอไหม
หาใครครับ
หายาสีฟันนะครับ มันเหม็นนะฮะ
หมอมีหมอแถวนี้มีหมอไหมครับที่จะรักษาคนอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
อ่า
แถวนี้อาจจะไม่มีหมอครับผม
ตรวจ
แล้วใครครับเนี่ยแต่งตัวแปลกๆนะเนี่ย
แล้ว เออแต่งตัวคล้ายหมอเป็นหมอป่ะ
เปล่าครับ
แล้วใครอ่ะ
แพทย์
ก็เหมือนกันน่ะ
เออเหมือนกันหมอ
ไม่เหมือนครับผมเป็นนายแพทย์วิศรุตครับ
นายแพทย์วิศรุต
ครับ
รักษาคนป่ะ
ไม่ใช่รักษาครับ
แล้วทำอะไร
ช่วยผู้ป่วย
ก็เป็นหมอนั่นแหละ
ไม่ได้เป็นหมอครับเป็นนายแพทย์ครับ
ก็นายแพทย์ไงก็ช่วยผู้ป่วยใช่ไหมล่ะ
รักษาผู้คนครับ
เอาอย่างนี้นะ
ฮะ
รักษาเมียผมได้ไหม
เอาคุณมีเมียแล้วเหรอ
มีครับแต่ว่าเมียผมเป็นผู้ชายนะ
ครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมียผมเนี่ยกลางวันเนี่ยนอนสมเลยแต่กลางคืนวิ่งรอบบ้านเลยตาลุกโปนเลยอ่ะ คือไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรครับอยากให้หมอไปช่วยตรวจดูหน่อย ฮัลโหล
ครับ
ฮะ ได้ยินผมไหม
คุณคุยกับใครครับ
คุยกับหมอเนี่ย
ไหนบอกอาการเมียคุณมาให้หน่อยครับ
กลางวันนอนสมกลางคืนวิ่งรอบบ้านไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะฮะ
ผมว่า
อืม
ตัวร้อนจีเลย
ลักษณะนี้เนี่ยน่าจะป่วยครับดูแล้ว
ครับ
อาการร่างกายของเอ่อ ศรีภรรยาคุณเนี่ย
โหสีภรรยาด้วย
น่าจะผิดปกติไม่เหมือนกับคนอื่นทั่วไป
อ่า ครับ
หมอหมอ
ครับ
ตื่นก่อนตื่นก่อน
ยังยังไม่ได้หลับครับ
ครับหมอหมอยังไม่หลับนะ
ผมก็เลย
เมื่อกี้เงียบว่ะ
ยังยัง
หมอในเมื่อหมอไม่หลับหมอวานปลุกแม่คนนี้ที่นั่งหลับอีกแล้วได้ไหม เมื่อกี้ผมก็เรียกไปทีนึงแล้วแกก็ไม่ยอมกลับบ้าน
อ้าวก็ถือว่าเขายังให้เกียรติเขายังนั่งหลับแล้วถ้าเกิดเขานอนเอนไปเลยอะไรเงี้ยมึงจะรู้สึกยังไง
เนี่ย แต่ผมยังถือว่าเราเล่นดีอยู่นะฮะ
ทำไมครับ
เออ
ขนาดเขาหลับเขายังมีความสุข
อ้าว
ขยิ้มขยิ้ม
ใครยิ้มใครยิ้ม
มันมีอยู่สองอย่างเนี่ยคนนั่งหลับหน้าเวทีลิเกอ่ะ
อ่า
ยังไง
ไง
มันเล่นดีแบบเล่นเพลินแล้วก็หลับไป
ฟังเพลินๆดูเพลินๆ
กับ เออกับเล่นหน้าเบื่อแล้วก็หลับ
อันนี้เล่นเพลิน
อันนี้เล่นเพลินครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ยเรื่องเมียกูเนี่ย
อ่ะคุณคุยกับผมใช่ไหมครับ
<laughs> ผมคุยกับหมอไงรักษาได้ไหม
ผมว่าการรักษาเนี่ยคุณมาหาถูกคนแล้วผมนายแพทย์วิศรุตเนี่ย จะประเมินไข้ให้
ได้ครับ
ผมว่านะคือการที่คุณ
เป็นไง เป็นไงบ้างครับหมอ
แสบครับ
ไม่ใช่หมายถึงอาการเมียผมว่าเป็นไงบ้าง
ดูหมอก่อนไหม
หมอไม่ได้เป็นอะไรนี่
คุณอยากจะรักษาคนไข้ถึงขั้นน้ำตาไหลใช่เหรอครับ
เอาเป็นว่านั้นเดี๋ยวผมจะไปช่วยแล้วกันครับ
ทำไมไปไวจังเลยต้องมีรอบสองไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรครับรอบแรกก็แสบแล้วไอ้สัตว์
มีอยู่อันเดียวอะมึงไม่ได้ใช้ก็ตัดให้คนอื่นไปปะ หายเกะกะจังนะฮะมีอยู่เท่านั้นนะ อะไร
ตกใจของกู
เออคุณครับ คุณญาติครับ ญาติญาติครับญาติ ญาติอยู่ไหนครับญาติ ผัวคุณผัวคุณชื่ออะไรนะครับ
กล้วย
ดดดี
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่ไหนครับเดี๋ยวนี้มาช่วยประคองคนไข้หน่อยครับ
ดดี
เออสักครู่นะครับ
แป๊บนึงนะครับ
ไอ้กล้วย ไปเร็ว
มาดูเมียคุณหน่อยครับ
เออ
ดี
เป็นหนักแล้ว
บี บีเป็นไงบ้าง
อืม
เป็นห่วงเมียนะฮะ
อืม ดี
รักกันนะเนอะผมก็ดีใจครับ
มัน มันเหม็นมันก็ต้องทนนะฮะเมีย
ครับ
มันเมียฮะโอ้ย
ได้ดี
โอ้ยแล้วจับแม่นด้วย
เออเอาเป็นว่าผมจะวัด ที่ประจรคนไข้ช่วยจับหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้ไม่ใช่ หมายถึง จะไปจับอะไรของเขาเลยอีบี
และจับนี่จับไม่แรงนะเมียคุณเนี่ย
ผมนิ่มครับ
จับแบบทนุถนอม
นิ่มนิ่มนิ่ม คือว่าเหมือนเล่นกับพวกหอยเม่นนะฮะ
ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตรวจที่ประจรคนไข้นะครับ
ครับ หมอ อะไรอะน่ะ
ครับ ก็ที่วัดหัวใจไงครับ
แล้วมันไม่เก็บใส่กระเป๋าเล่า
ก็นี่มันกระเป๋าหมอครับ
มันไม่ใช่ที่เก็บตรงนั้นน่ะ
คุณอย่ามาเถียงหมอได้ไหม
แล้วมันใช่ที่เก็บไหมเล่า
มันหมอจะเก็บตรงนี้หรือตรงไหนมันก็เรื่องของหมอ
มันไม่ใช่มันน่าเกลียดหมอ
มันของคุณหมอคุณจะมาเถียงคุณได้ยังไงล่ะครับ
ไม่ อ่าผมไม่เถียง
ผมเป็นนายแพทย์
มันใช่
ไม่ต้องพูด
มึงไม่คิดจะขัดขืนอะไรเลย ชอบครับ
ขออนุญาตเอ่อไปที่ประจรนะครับ
เป็นไงบ้างหมอ
โอ้ คุณครับ
ครับ
ผมว่าจองศาลาเหอะครับ
จองทำไมอ่ะ
เมียคุณหัวใจไม่เต้นแล้วครับ
มันจะเต้นได้ไงก็มึงไม่ใส่หูอ่ะ
เมียคุณขำอ่ะ
บีเป็นคนตลก
อ๋อแล้วครับ
ครับ
เอาครับแป๊บนึงครับ
ใส่หูด้วยใส่หูด้วย ไงบ้างหมอ
โอ้โหคุณครับ
ครับ
อันตรายมากเลยนะครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เมียหมอเนี่ยหัวใจเต้นอ่อนมาก
เมียหมอเนี่ยเมียผมเมียผมเมียผม เมียผม
แต่ดี
ฮะ
หนูไปได้กับเขาแล้วเหรอ
เขาอาจจะชอบบีก็ได้นะเมียผม
เป็นคนกันเองครับอย่าถือสาผมเลยนะครับ
อ่าครับ
เออเมียคุณเนี่ยครับดูแล้วเนี่ยหัวใจเต้นอ่อนมาก
ทำไงอ่ะ
ผมว่าน่าจะต้องฉีดยากระตุ้นหัวใจหน่อยครับ
เข็มใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
นิดเดียวเหมือนฉีดวัคซีนอะ
นิดเดียวครับ รอรอหน่อยนะครับ
แต่ดี
นะ
บีกลัวเข็มนะ
นิดเดียว
ไม่เอา
นี่ตั้งแต่ป่วยไม่แปรงฟันเลยใช่ไหม
แต่ดีไม่แปลงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวคืนนี้เขาแปรงให้นะ
แปลงให้ด้วยนะ
ได้ได้ตัวชอบกัดแปรงขาดหมดเลยอะ
แต่ดีชอบเอาข้างล่างข้างบนด้วยนะ
โอ้
โอ้โอ้โอ้โห แต่ดีเข็มอะไรอันหน่อยเดียวนะ
ฮะ โอ้ย ถ้าใหญ่กว่านี้ต้องใช้แท่งฉีดนะมึงอะ
เอาเป็นว่าจับคนไข้ให้อยู่นิ่งๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเข็มเนี่ยมันจะหักคาแขนได้มันอันตรายครับ
อันนี้
เขาไม่ชอบเลยนะ
จับจับเมียคุณหน่อยครับ
เขาไม่ค่อยชอบอะ
คุณจะให้ผมรักษาเมียคุณไหม
อ่ารักษาเขาไม่ชอบ
จับครับจับครับคุณอย่าดิ้นสิครับ เป็นไงบ้างครับอาการ
หนาวครับ
อาคนไข้หนาวแล้วครับ
กูเนี่ยหนาว ไอ้หมอ
คุณไปเล่นน้ำที่ไหนมาครับเนี่ย
มึงรู้ป่ะกูหายใจไม่ออก บ้าปะเนี่ยหมอ
ครับ
หายเปียกกูหมดแล้วเนี่ย
คุณไปเล่นอะไรมาเนี่ย
ก็หมอฉีดผมอะ
คุณจะตลกจริงๆเชียวนะครับ
ยี่ไผ่นี่กระดิ่นเหลือเกิน
ผมว่า
อยู่เฉยๆมีน้ำเกลืออีกแล้วเหรอ
ให้น้ำเกลือเลยดีกว่าครับ มีครับผม
อ่า ตะลึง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 ตึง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  โอ้ย เมียกูตายพอดี โอ้โหแล้วฟองฟอดเลยเนี่ย นานยังเนี่ย เอาไมไม่ใส่หัวเมียกูอะ
ผมชอบคุณครับ
เออ โอ้โหอนามัยมากมึงใช้ปากกัด
ผมเป็นแพทย์คุณอย่ารั้นผมสิครับ
ติดเชื้อในกระแสเลือดแน่เมียกูอะ อืม หมอเป็นไงบ้าง ไม่ไหลว่ะ
ของใหม่นะครับหมอเพิ่งแกะเมื่อสักครู่นี้เอง
ก็มันของใหม่เนี่ยมันไม่ไหลเนี่ย
มันจะพังอะไรอีกนักหนาเนี่ย
เออมันเป็นไง แดกน้ำเกลือแม่งเลย จะได้ไหมเนี่ยรักษาได้ไหม
ผมว่ารวมญาติเถอะครับ
ไอ้ แก้วต้นกินต้นหาต้นแอบไอ้กวง
เป็นไงพ่อเป็นไงอะ
หมอเรียกลมญาติ
รักษาได้ไหมพ่อเป็นอะไรหมอครับ
ยังไม่รู้เลยอะ
พ่อผมเป็นอะไรเหรอครับหมอ
เอ่อ ญาติมากันครบยังครับ
มาครบแล้วครับ พ่อผมเป็นอะไรเหรอครับหมอ
เป็นไงบ้างคะ
เอ่อคุณครับ
อาการเป็นยังไง
ผมอยากให้ญาติทำใจทุกคนนะครับ
ฮะ
ในเหตุการณ์ครั้งนี้ตั้งแต่หมอเนี่ย
ตั้งแต่หมอ
จับมือ
เห็นพ่อผมพ่อผมเป็นอะไร
เออผมอยากจะบอกว่าอาการเนี้ยมัน
กูเจ้าของบ้านมึงตบกู
อาการมันเป็นยังไงเหรอครับที่ทำ
เฉยๆดิครับหมอจะเล่าอาการให้
ไม่อยู่เฉย เห็นไหม
ให้ญาติฟัง
มันสะกิดผม
ถึงไหนแล้ววะ
ชลบุรีครับ
อาการพ่อผมเป็นยังไงครับ
อาการคุณคนป่วยนะครับผมพูดตามตรงนะครับตั้งแต่ผมเนี่ยเรียนจบมายี่สิบสี่ชั่วโมงนี้
ฮะ
มึงเรียนยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
มึงเพิ่งเป็นหมอได้วันเดียว
ครับผม
โอ้โหไปหามายังไงเนี่ย
นั่นนะสิกูงง
ไม่เป็นไรครับหมอบอกมาได้เลยอาการพ่อผมเป็นยังไง
อาการคุณคนป่วยครับผมไม่เคยเจอเลยครับถ้าเกิดว่าคนคนทั่วไปเขามองว่าลักษณะเนี้ยน่าจะป่วยแต่ถ้าเกิดว่าทางการแพทย์เขาเรียกกันเขาจะเรียกว่าผีเข้าครับ
หืม
ฮะ
กูว่ามึงสลับกันนะหมอนะถ้าชาวบ้านเขาเรียกกันเนี่ยโรคเนี้ยคือ
ป่วย
และถ้าการแพทย์เรียก
ผีเข้า
เดี๋ยวนี้
สมควรแล้วล่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงอะแล้วเอาไง
แล้วจะทำแบบไหนล่ะครับหมอ
เออ
ไหนๆหมอมาแล้วก็ต้องช่วยพ่อผมไม่ได้นะครับหมอแล้วแล้วใครจะรักษาพ่อผมได้อะ
นั่นน่ะสิคะ
ผมมีอยู่คนหนึ่งช่วยได้ครับ
เขาเป็นใครครับ
เป็นอาจารย์รุ่นพี่ของผมเองเขาสามารถช่วยคนป่วยได้ผีคงผีเข้าเนี่ยเขาสามารถจัดการได้เลยนะครับ
จริงเหรอครับเขาเก่งขนาดไหน
เขามียานอย่างรู้เขามียานอย่างรู้ครับอดีตปัจจุบันและอนาคตเดี๋ยวผมไปตามให้ใช่ครับ
อยากรู้หมดเลย ไปเรียกมาถ้ารักษาไม่ได้มึงเจ็บตัว
มันจะมีด้วยเหรอวะ
ต้องลองดูไว้เพื่อน
จะได้เรื่องไหมเนี่ยพี่ฮะ
อาจารย์ครับ
ว่ายังไง
เขาหาย
มีอะไรให้อาจารย์รับใช้
เฮ้ย
คือว่า
เองไม่ต้องพูดเจโตปริยญาณอาจารย์มันขั้นสูงสุดเรื่องแค่นี้เรื่องสิวๆนี่สายสิญจน์อาคมสายสิญมึงเป็นอะไรมึงลืมตาคุยกับกูสิวะสายสิญจน์อาคมอาจารย์อำติดตัวมาด้วยไม่ต้องกลัวไป
เฮ้ย
อาจารย์มันเก่งอย่างรู้ปัจจุบัน
ยังรู้ด้วยอ่ะ
อดีต
มันจะมีเหรอคนที่เก่งแบบเนี้ย
เก่ง
ไม่ต้องบอกอะไรเลย
อุบะ
ครับ
เองไม่ต้องห่วงเรื่องพ่อตาเองใช่ไหมอาจารย์รับปากเดี๋ยวอาจารย์ช่วยเอง
ไม่ใช่ครับอาจารย์คือ
เองไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละพ่อตาก็เหมือนพ่อตัวต้องดูแลอย่างดี
แต่ว่าผมจะบอกว่ามัน
เองไม่ต้องกลัวเรื่องผีผีสางๆเดี๋ยวอาจารย์จัดการเอง
ไม่ใช่กูจะบอกว่าไม่ใช่พ่อตานะเมียกูเฮียอย่างรู้จริงปะเนี่ยไม่ใช่
ขอบคุณพี่หญิงครับ
อ่ะแล้วไปเงียบ
เองไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแหละ
ขอบคุณพี่กี้ครับ
ๆจากกูไปเฉยๆอย่างนั้นนะ
อย่า
เรื่องแค่นี้
อย่าอำแต่เล่นไม่ถูก
อีผีไล่มึงหมดอายุไขแล้วมึงจะมาสิงร่างเขาอยู่ทำไมวะออกไปซะดีๆออกไป
ไม่
ออกไป
ไม่
ออกไป
ไม่
ไม่ออกเหรอ
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่มึงเหรอ
ไม่ใช่กู
ปะอีผีตัวนี้มันจะเล่นลิ้น
ขอบคุณพี่ฟิล์มครับ
ออกไปซะดีๆอีผีร้ายออกไป
อืม นั่นลากมาจากกระเพาะขี้เลยนะ
เต็มที่แล้วสินะ อย่ามาสิงร่างเขาเลยเว้ยออกไปซะดีๆออกไป มึงจะออกหรือไม่ออก ถ้ามึงไม่ออกกูออกเอง
เอ้ยแล้วข้างบนสิ
เออ อาจารย์ไปรักษาพ่อผมก่อน
โอ้ปอดจะพัง
อาจารย์อย่ารีบอย่าลนเดี๋ยวไม่ฮา เป็นไรเนี่ย
อาจารย์ช่วยรักษาพ่อผมหน่อยครับ พ่อผมไม่รู้สึกตัวเลยอาจารย์
อาจารย์นั่งดีๆครับ
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
กสิณจะออกครับ
สายสิญจน์
เออ
เฮ้ย อ๋อ เองไม่ต้องกลัวไม่ใช่ผีเข้าเว้ย
อ้าว
แล้วคืออะไรคะ
แล้วพ่อผมเป็นอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงมันจะคลอดลูกหัวเด็กโผล่อยู่เนี่ย
ไม่
ออกไป
ไม่ใช่จ้ะ
เฮ้ยอีผีร้าย มึงลุกขึ้นมาคุยกับกูซะดีๆ
อันนั้น ตะปูสังขวานอน
โอ้ย เหี้ย
อาจารย์ท่องคาถาอะไรอ่ะ
เขาลอง
อาจารย์
แต่นิ่มๆสิ อีผี
อาจารย์เสียรู้ซะแล้ว
อาจารย์ปรับเสร็จต้องไปตุ้นแน่ เสียแล้ว
เฮ้ย
อาจารย์เสียแล้ว
อีผีร้าย
โอ้ถ้าเล่นทางกระเทยฮาตายเลยอย่างเงี้ย
มึงหมดอายุไขแล้วมึงจะมาสิงร่างเขาอยู่ทำไมวะ
อาจารย์
ออกไปซะดีๆออกไป กูบอกให้มึงออกไปนี่มึงจะลองของอาจารย์เหรอออกไปซะดีๆออกไป อุบะนี่มึงทำให้กูฮึกเหิม นะโม
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแผลเก่า
โอ้โห
โอ้ขวัญเลียมมาสิ
ไอเนียมมาด้วย
แผล
อาจารย์
ขวัญเลียมเลย
เองไม่ต้องห่วง
อาจารย์ไม่นอกเรื่องเลยเนาะ
อาจารย์สัมผัสได้ว่าการที่ดวงวิญญาณมันจะไปผุดไปเกิดมันต้องให้ลูกเมียไปสั่งเสียซะก่อนเว้ย
อาจารย์ ไม่รำคาญเลยไง
เอ้ย
ทำไมเป็นไง
ฮะเฮ้ยมันเป็น character ไปสั่งเสียก่อนไป
อาจารย์ไม่ท่องอีกหน่อยนะครับ
นี่ นี่แค่น้ำโมมันจะกระเด็นไปนู่นเลย
ใครกระเด็นกันแน่
อย่ารีบสิเดี๋ยวไม่ขำอาจารย์ เออเล่นมันเล่น
พ่อครับ พ่อ
แก้ว
ประกอบ
แก้ว
สกินพ่อตื่นแล้ว
ตอนกิน
คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างบี
บอกซ่อนกลิ่นมาสิคะ
โอ้พ่อหลับไปหลายวันเลย
พ่อหิวอ่ะ
คุณพ่อหิว
พ่อหิวใช่ไหมครับ
หิวอ่ะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวกับข้าวมาให้พ่อหน่อยพ่ออยากกินอะไรครับ
เออ พ่อพ่ออยากกิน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 ไส้อ่ะ
ไส้
ไส้
ไส้หมู
ไส้ไส้
ไส้เป็ดพะโล้
ไม่ใช่อ่ะ
ไส้ไก่
ไส้ไส้อ่ะ
ไส้อะไร
ไส้
ไส้
เรา
ไส้อะไร
ไส้ไส้มึงนะ
อะไร
กูอยากกินไส้เอาไส้